แต่ถ้าหยุดดิ้น ฉันก็จะหอม
เฮ้ย ปล่อยนะไอ้ขี้โกงปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
นี่ฉันไม่หอมหรอกฉันอยากอยากจะบอกเธอว่า
บุญเกิด บุญเกิด เบบี
เฮ้ย เดี๋ยว นี่นี่อะไรของคุณเนี่ย
คิดไม่ถึงใช่ไหม ว่ารุ่งอ่ะจะมาหาที่นี่ เลิกงอนสักทีได้ไหมโถเอ้ยเจอที่ไหนอ่ะก็ทำเหมือนคนไม่รู้จัก นี่รุ่งใจจะขาดอยู่แล้วนะ
อะไรนี่คุณจะบ้าเหรอนี่คุณ เฮ้ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย แล้ว เขามาเป็นแฟนนายได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยแสนหวานนี่เขาไม่ได้เป็นแฟน
พูดความจริงนะคะ มันมาถึงวันนี้แล้วอ่ะ ฉันจะบอกให้เธอรู้นะ ฉันดาวรุ่ง เป็นแฟนบุญเกิดที่กรุงเทพ เราสองคนเนี่ยคบกันมาตั้งนานละ แต่อยู่ดีๆอ่ะ มันเกิดก็เกิดงอนฉัน แล้วก็หายตัวมาที่นี่ติดต่อก็ไม่ได้ ฉันก็เลยต้องตามมา แต่พอเจอที่ไหนอ่ะ ก็ทำเหมือนคนไม่รู้จัก เหมือนว่าฉันเป็นคนแปลกหน้า ทำไมอ่ะทำไมต้องทำแบบนี้คะ โอ
แสนหวานมัน้ไม่ใช่อย่างนั้นนะแสนหวานแสนหวาน
รุ่งเสียใจ
นี่คุณอันนี้นี่
นี่มันอะไรกันเนี่ย
มันเป็นอย่างเงี้ยได้ยังไง มันดันไปรักได้ยังไง มันเป็นอย่างเงี้ยได้ยังไง บังเอิ